สวัสดีทุกคน วันนี้ฉันก็จะมาล่าเจ้าพวกโจรสลัดด้วยตัวเอง นี่กองทัพเรือแย่ขนาดนี้เลยเหรอถึงขั้นต้องให้จอมพลมาลงมือเองเนี่ย เฮ้ย เจ้าโจรสลัด ทำไมมันออกมาสองคนเลยอ่ะ เฮ้ย เอานี่ไป เราจะจับพวกแกให้หมด เฮ้ย มันลุมเราบอกว่าวะน่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้โห ผมว่าชัดอย่างเงี้ย โอ้ย มาได้ ใส่มั่วนะ สายถล่มสายถล่ม นี่ บึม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 จก ดึงมาแน่ จับจกต่อปุ๊บ เอานี่ไปกิน มาลุมจอมพลเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง อันนี้ต้นคลิป ต้นคลิปเจอศึกหนักเลยเหรอ ต้องรอเปิดเผาอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย อันนี้เพื่อพวกเรานี่มา เฮ้ย เซนโงคุมาช่วยปะน่ะ <laughs> เฮ้ย เซนโงคุจัดดิ เออ มันมีผลเงาเว้ย โจ๊ก เฮ้ยโดนนี้ โดนนี้ ไม่ไหวแล้ว ถล่มถล่มถล่ม เฮ้ย มีคนใกล้แตก ถล่มถล่มถล่ม ยังไม่ตายอีกเหรอ เออ เก็บหนึ่งแล้วไอ้ผลได้เนี่ย ผมว่าผลได้นี่ก็ตัวตึงอยู่ โอ้โห <laughs> ผลสไปเดอร์แมนจับยากจัด โอเคครับ ตอนนี้รู้สึกว่าขี้เกียจตามไอ้ผลสไปเดอร์แมนนะ มีคนกำลังบวกกันครับตอนนี้ อ๋อมันทีมเรานี่หว่า <laughs> สไปเดอร์แมนอีกแล้ว อ้าว แตกแล้วทีมเรา มาถึงตาฉัน นี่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 ใส่มั่วใส่มั่ว <laughs> ดึงกลับมาเด้จวกไส้ บึ้ม เฮ้ย นายไม่ต้องมาช่วยฉันก็ได้ เดี๋ยวฉันจัดการเองเจ้าหมอเนี่ย จวกไส้ อืมจกเป็นโดนัท แตก เจ้าสไปเดอร์แมนไม่ต้องมาช่วยฉัน ฉันจะโชว์ความเป็นจอมพลนะนะ เฮ้ย มาได้ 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 เฮ้ย จุ๊บ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโคตรลุมเลยใช่ไหม เฮ้ย มันมาถึงขนาดนี้แล้ว ดีแน่ แตก เอาผลน้ำแข็งมาจากไหนวะ เอาเพื่อนเรา <laughs> เอาโอคิยี่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เรากำลังจะหนึ่งหนึ่งมานายเรามาหนึ่งหนึ่งกันดีกว่า เฮ้ย อืมเต็มเต็ม พุ่งไป จวกไส้เอา เอา <laughs> ไอ้นั่นอย่าเพิ่งมาดิผลน้ำแข็ง พุ่งไปไม่ได้ จกไส้ เอานี่ไป เออเออ โดนได้เหรอ เออตายดีกว่า ผลแมกมาก็จะแบบ พี วี พี ยากหน่อยนะสำหรับผม ส่วนใหญ่เอาเวลาเจ้าดีกว่า เอาได้เฉย ดีซัดเข้าไป ซัดเข้าไป ดึงมาแน่เอาหมด skill เออเราก็ได้ เราได้ก่อนว่ะ เออดึงมาแน่ไม่ได้ บุ้ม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 ใส่มั่ว อะไรเนี่ยทำไมมันมาใกล้ๆ ดึงมาแน่จวกไส้เป็นโดนัท แตก โอ้โหเซิร์ฟนี้ ยี่สิบเก้าจุดเก้า อ่ะนี่มันโจรสลัดตัวเป้งเลยนี่หว่า <laughs> แล้วเซิร์ฟนี้ก็แบบโคตรนัวจัดดูดิ คนไหนมันยี่สิบเก้าวะ <laughs> แล้วทำไมพวกเราอยู่เต็มเลยใช่ปะ ไอ้ฉันเล่นด้วยเซ่เอ้ย เอ้ยตอนนี้มันกลายเป็นสงคราม เฮ้ยอะไรนะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้นั่นแน่นอนยี่สิบเก้า เผามิงอ่ะเผามิงอ่ะ เผามิงเผามิงรวดเร็วเหลือเกิน โอ้โห เฮ้ย ไอ้มิงมิงมิง เนี่ยเผามิงเผามิงเผามิง โอ้ผลน้ำแข็งนะ จวกไส้ไปดิครับ นี่ ช่วยกันจับเผามิงแล้ว เฮ้ย เผามิงเผามิงตึงเกิน พุ่งไปดิฮะ ระเบิดพลังอย่ามาใกล้ผม เฮ้ยทีอย่างนี้เรามันเล็งเลยนะ ไม่ได้การแล้วแปลงร่างไปเลย จวกไส้ ระเบิดพลังไปหนึ่งดอก แล้วก็แตกดิ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้มันแปลงร่างอีกแล้วทำไมทหารเรือไม่ช่วยกัน เนี่ย เนี่ยนะจัดเด้จัดเด้ เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว เฮ้ยมันแตกแล้วใช่ไหมสวย จัดการมันจัดการมัน ตอนนี้แบบโคตรแหลก ไปทีมใครบ้างเนี่ย เฮ้ยไอ้นี่มัน ยี่สิบเก้านี่วะ ช่วยกันช่วยกัน ตอนนี้ระหว่างโจรสลัดกับเอ่อทหารเรือนะครับนี่นี่ จวกไส้ดึงกลับมาแน่ โอ้ไม่ได้ปะ วิตัวนี้โดนโดน จวกไส้ได้ป่าวะไม่ได้ เฮ้ยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน อย่าทำเพื่อนผม โดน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  อืม เฮ้ยช่วยเราเราโดนเราโดน เออดูดมันดูดมัน อืมแตก แต่เราไม่ได้เลยอะ ไม่เป็นไรไหมขอแค่มารีนชนะก็พอ เฮ้ยอ้าวโดนใครวะนะ มาแน่ จวกไส้ พุ่งไปไม่ได้ ตัวนี้ต้องเป็นของเรา อืมโคตรจะเละเทะอะครับ ยี่สิบเก้า เอ็ม อีกแล้ว แกจะไม่ได้ขึ้น สามสิบ เอ็ม แกจะไม่ได้ขึ้น สามสิบ เอ็ม จวกไส้เข้าไป อืมโดนัทเข้าไป เอาได้คิวเฉย เฮ้ย มันสายฟ้า เอาเฮ้ยเพื่อนหายครับตอนนี้ <laughs> เพื่อนหายแล้วก็แตกดิ เอาเรามาช่วยแล้วจัดการไอ้ยี่สิบเก้า เอ็ม เออ เออ จวกไส้ ดึงกลับมาโดนัท อือพุ่งไปไม่ได้ ระเบิดดิครับ ระเบิดพลังแบบนี้ไปเลย โดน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  อืม จวกไส้ดิครับดึงมาแน่เออสักที <laughs> แค่นี้แหละ พอใจละ ฉันจับโจรสลัดตัวเป้งได้แล้ว เอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอ้าวแตกแรงนะ <laughs> อยู่ในลาวา จับเสือจับเสือ จ้วงเข้าไป โดน บุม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  เฮ้ย ไม่ไหวละ เออ คนนี้มันก็จะเล่นยากเกินไป เอ้ากลับร่างเสือ กลับร่างคน อุ๊ย อ๋อ มาแปลงร่างมา เผ่าสกาย คิวโดนยากเหลือเกิน จวกไส้ ดึงมาแน่ อืมตุยท้อง แตก เป็นไง สุดท้ายเผ่ามนุษย์ก็ชนะ ฮึบไม่ได้ จ้วงท้องเฮ้ยได้เฉย ระเบิดพลังเข้าไป แตก เป็นไงบ้างครับกับการเอาผลลาวามา พี วี พี บอกเลยว่าส่วนตัวเนี่ยผมไม่ถนัดเลยผลนี้ส่วนใหญ่เอาไปฟาร์มเจ้ามากกว่าโอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย